สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปะการังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขัดจิตกับผลงานรุ่นน้องอย่างเฟร็ดเป็นอย่างมากในเกมลีกนัดล่าสุดที่เชือดวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ พร้อมบอกโอเลกุน่าโซชารวมถึงผู้บริหารรีบกำจัดจุดอ่อนเพราะส่งแข้งบาเซเลียนคือบ่อน้ำมันชัดๆการขาดสกอตต์แม็กโทมิเน่มิดฟิลด์ box to box ที่ทรงพลัง ผสานวิสัยทัศน์ที่ดีซึ่งต้องผ่าตัดโคนขาหนีบทำให้โซชาไม่กล้าจับเฟร็ดเล่นคู่กับเนมายามาติดจึงต้องถอยป็อกบาลงมาประสานงานกับอดีตแข้งชัคตาร์โดเนตแทน แต่กลายเป็นว่าพากันออกทะเลแถมเกมรุกทางซ้ายฝืดอย่างดีว่าเอาตัวรอดออกมาจากโมเรนิวสเตเดียมมาได้แบบเก็บสามแต้ม จากฟอร์มร้อนแรงของเมสันกรีนวูด ซึ่งในมุมของเฟอร์ดินานด์เห็นว่าแมนยูไม่ควรต้องลิ้นห้อยขนาดนั้นหากกองกลางเป็นมิดฟิลด์ที่มีวิสัยทัศน์ดีกว่าเฟร็ด ดังนั้นหากมีโอกาสให้รีบเคลียร์พ้นชายคาเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ผมไม่คิดว่าเขาดีพอสำหรับการขัดขวางเกมรุกคู่แข่งได้ เขาหยุดยั้งเกมบุกคู่ต่อสู้ไม่อยู่ไปไม่ทันเหตุหรือไม่ได้กลิ่นความอันตรายที่ย่างกลายเข้ามา บางทีก็หลุดตำแหน่งซึ่งมันไม่ใช่หนทางดีที่สุดในการพาทีมพ้นจากสถานการณ์อันตราย ส่วนตัวผมมองว่าคนเล่นตำแหน่งนั้นคุณต้องหาใครสักคนที่สามารถบงการเกมได้ ไม่เพียงแค่ตอนมีบอลผมรวมหมายถึงตอนที่เขาไม่มีบอลด้วย เขาต้องสามารถเลือกตำแหน่งด้วยตัวเองที่จะหยุดปัญหาก่อนมันจะมาถึง ยกตัวอย่างนักเตะอย่างไมเคิลคาริกเซอร์คิโอบุสเกตและเฟอร์นันดินโญ่พวกเขาคือคนที่สามารถรับตำแหน่งนั้นได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องพุ่งทะยานไปทุกที่ด้วยความเร็วหนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงแต่มันคือตำแหน่งที่ต้องหยุดบอลก่อนถึงพื้นที่อันตราย พวกเขาที่เล่นตรงนั้นคือตัวขัดขวางการสร้างโอกาสคู่แข่ง กรณีไม่ชอบเฟร็ดทางโซชามีทางเลือกคือมาติดแต่ทว่าแข่งเซิร์ฟก็ดูโรยราไปเยอะหรืออีกคนคือตัดต่อพฤติกรรมดอนนี่ฟันเดเบก มาคาราฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก ฝืนตัวเร็วจากการผ่าตัดหัวไหล่หลังใช้เวลาไม่ถึงเดือนก่อนกลับมาเริ่มต้นเบาๆได้แล้ว หัวหอกวัย ยี่สิบสาม มีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวไหล่มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่เจ้าตัวยังไม่ได้เข้ารับการผ่าตัด จนเมื่อถึงช่วงหลังจากจบศึกยูโรทำให้เจ้าตัวเดินหน้าเข้าผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บให้หายขาด ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแรดฟอร์ดจะต้องรับการรักษาอาการบาดเจ็บจากการผ่าตัดหัวไหล่เป็นระยะเวลาประมาณสามเดือน แต่หลังจากผ่าตัดไปแล้วหนึ่งเดือนเจ้าตัวกลับมาเริ่มซ้อมเบาๆได้แล้ว โอเลกุน่าโซชาเปิดเผยว่า แน่นอนว่าในตอนแรกเรากำลังชั่งใจว่าจะส่งเขาไปผ่าตัดดีหรือไม่ เพราะเราอาจจะต้องขาดเขาไปถึงสามเดือนเลยทีเดียว แต่หลังจากที่เขาผ่าตัดกลับใช้เวลาไม่ถึงเดือนก็กลับมาซ้อมเบาๆได้ นั่นเท่ากับว่าเขาอาจจะใช้เวลาราวอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้เพื่อเรียกความฟิตก่อนกลับมาลงสนามให้กับทีม สองตำนานปีศาจแดงพร้อมใจยกนิ้วให้ดาวิด ดีเคอาร์ในช็อตเซฟเผาขนเกมบุกชนะวูฟแฮมตัน ปีเตอร์ชไมเคิลและเอวินฟานเดอร์ซาสองตำนานผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมใจกันออกมายกย่องดาวิด ดีเคอาร์หลังโชว์ซูเปอร์เซฟมหัศจรรย์ในเกมกับวูฟแฮมตัน ในด่านชาวสเปนโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเซฟลูกโหม่งจ่อๆของโรแมงซาอิสก่อนจะลุกขึ้นมาเซฟจังหวะซ้ำเผาขนต่อเนื่องได้อีกครั้งอย่างสุดเหลือเชื่อช่วยให้ปีศาจแดงเก็บสามแต้มได้สำเร็จจนสองหนึบในตำนานต้องพร้อมใจกันออกมายกย่อง โดยชไมเคิลออกมาโพสต์ถึงในด่านรุ่นน้องรายนี้ว่า มันต้องเป็นการเซฟที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้แน่นอนอยู่แล้ว เช่นเดียวกับฟานเดอร์ซาที่ชื่นชมจังหวะนี้ว่าแขนนายแข็งแรงมากดาวิด เวสต์แฮมยังมีความหวังที่จะปิดดีลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกในการคว้าตัวเจสซี่ลินการ์ดมาร่วมทีมอีกครั้ง ก่อนถึงเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ตามรายงานจากเดลี่เมล รายงานระบุว่าทั้งสองฝ่ายได้มีการเจรจารอบใหม่แล้วในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นเวลาสองวันหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดกลับคืนสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นคำรบที่สอง การมาของสตาร์วัยสามสิบหกทำให้โอกาสของลินการ์ดในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนั้นลดน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยเหตุนี้จึงมีข่าวว่าเขาอาจต้องพิจารณาเรื่องการย้ายทีมก่อนปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เดวิดมอยนายใหญ่ของขุนค้อนแสดงความชัดเจนว่าต้องการดึงกองกลางวัย ยี่สิบแปด กลับมาร่วมงานในถิ่นลอนดอนสเตเดียมอีกครั้งหลังจากเจ้าตัวสร้างความประทับใจจากการยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อน ลินการ์ดเหลือสัญญากับแมนยูปีเดียวเท่านั้นและเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะจัดการต่อสัญญากับนักเตะออกไปอีกอย่างน้อยหนึ่งปีก่อนจะส่งให้เวสต์แฮมยืมใช้งานเพื่อป้องกันการเสียไปฟรีๆหลังหมดสัญญา เดนเนียล เจมส์ปีกความเร็วสูงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเก็บข้าวของย้ายซบลีดยูไนเต็ดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก่อนถึงเส้นตายตลาดซื้อขายซัมเมอร์ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสตาร์วัย ยี่สิบสาม จะได้รับโอกาสในการประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกให้กับปีศาจแดงไปแล้ว สอง นัดก็ตามแต่เนื่องจากการมาของเจดอนซานโชทำให้มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะต้องหาทีมใหม่หากต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ ลีดยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจเจมมาตลอดช่วงซัมเมอร์และมีรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังเชื้อสายอิตาลีที่เปิดเผยว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายกำลังจะหาข้อสรุปได้ในเร็วๆนี้ โรมาโน่โพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวเกี่ยวกับความคืบหน้าในตลาดซื้อขายของทีมปีศาจแดงในช่วงโค้งสุดท้ายว่าเดียโก้ดาโลและอามัดดิยาโลจะคงอยู่กับทีมต่อไป ในขณะที่ทัพยูงทองกำลังทำการเจรจาเพื่อคว้าตัวปีกชาวเวลมาร่วมทีมแบบถาวรก่อนปิดตลาด เจมส์ย้ายมาจากสวอนซีซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ลงเล่นให้กับแมนยูไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ นัด ทำไป เก้า ประตู เก้า แอสซิสต์ รวมทั้งยังมีส่วนร่วมในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในนามทีมชาติเวลส์เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วย เปิดห้าอันดับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่ต้องแบกรับภาระจ่ายค่าเหนื่อยมากที่สุดในลีกต่อฤดูกาล งานนี้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไปครอง สโมสรในพรีเมียร์ลีกเต็มไปด้วยผู้เล่นชั้นนำมากมาย โดยเฉพาะบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในเต็งลุ้นแชมป์ ซึ่งทำให้บรรดาทีมเหล่านี้ต้องแบกค่าเหนื่อยนักเตะมหาศาล วันนี้เราจะพาไปดู ห้า ทีมในพรีเมียร์ลีกที่มียอดจ่ายค่าจ้างนักเตะมากที่สุด จะมีใครบ้างและตัวเลขเท่าไหร่ไปดูกันครับ อันดับ ห้า อาร์เซนอล หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ปอนด์ต่อปี อาร์เซนอลเป็นทีมที่ได้รับคำสบประมาทว่าเป็นสโมสรที่ไม่ค่อยทุ่มเงินซื้อสตาร์ดังมาประดับทีมเท่าไหร่ในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ อย่างไรก็ตามหลังหมดยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ในปี สองพันสิบแปด พวกเขาก็ลงทุนซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมมากมายทุกซัมเมอร์ จนทำให้ตอนนี้ทีมสูญเงินไปแล้วกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ด้วยความที่อาร์เซนอลมีผลงานที่ย่ำแย่ จึงทำให้เขาจำเป็นจะต้องดึงผู้เล่นระดับท็อปของยุโรปมาร่วมทีม ซึ่งนั่นก็ทำให้เพดานค่าเหนื่อยของทีมพุ่งทะยานไปถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ ปีแอร์ เอเมริก โอบามายอง เป็นผู้เล่นที่รับค่าจ้างมากที่สุดของสโมสรที่จำนวน สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ รองลงมาเป็นโทมัสปาเต้รับอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สี่ ลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ต่อปี การเข้ามาของเจอร์เกนคล็อปเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของลิเวอร์พูลให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับทีมชุดนี้ของหงแดงเต็มไปด้วยสตาร์ดังมากมายที่รับค่าเหนื่อยกระฉูด อันดับหนึ่งเป็นเฟอร์กิลฟันไดค์ที่รับอยู่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ รองลงมาเป็นโมซาร่าและเตียโก้คันทาร่าที่รับเท่ากันอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่ยังมีแข้งอีก สิบเอ็ด รายที่รับค่าจ้างไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านสามหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อปี ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาถือเป็นทีมจอมทุ่มคว้าสตาร์ดังมาร่วมทีมแทบจะทุกปี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ต่อเนื่องตลอดหลายปีหลังสุด ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ แมนซิตี้ก็ได้ตัวแข้งชั้นดีมาอีกหนึ่งรายคือแจ็ค กรีลิชในราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ พร้อมรับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เท่ากับราฮีม สเตอร์ลิงที่ครองอันดับสองร่วมกันในทีม อันดับหนึ่งเป็นเควินเดอบรอยน์ที่รับอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สอง เชลซี หนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ต่อปี เชลซีทุ่มซื้อสตาร์ดังมาร่วมทีมแบบบ้าคลั่ง นับตั้งแต่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรตั้งแต่ปี สองพันสาม ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกว่าทำไมพวกเขาจึงมียอดค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเป็นอันดับสองในพรีเมียร์ลีก ซัมเมอร์นี้เชลซีคว้าโรเมลูลูกากูกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือ สิบสี่ ล้านบาทต่อสัปดาห์ กลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของสโมสรทันที ขณะที่รองลงมาเป็นเอ็นโกโลกองเต้ตามมาเป็นอันดับสอง ที่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับหนึ่ง สองร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อย ปอนด์ต่อปี ด้วยความที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห่างหายจากการสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เซอร์เล็กเฟอร์กูสันอำลาทีม ทำให้พวกเขาลงทุนทุ่มซื้อแข้งซุปเปอร์สตาร์มามากมายหลายคน โดยเฉพาะซัมเมอร์นี้ที่คว้ามาได้ทั้งเจดอนซานโช ลาเฟวาราน และคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง จึงไม่น่าแปลกว่าทำไมปีศาจแดงจึงกลายเป็นทีมที่ครองแชมป์จ่ายค่าเหนื่อยมากที่สุดของพรีเมียร์ลีก และการมาของโรนัลโดทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่รับค่าจ้างมากที่สุดของสโมสรทันที ที่จำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือราวๆ ยี่สิบสอง ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ทำลายสถิติของเดวิด เดเคอาในด่านทีมชาติสเปนที่ได้สัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่แข้งรายอื่นๆก็ได้ไม่น้อยเช่นกัน ทั้งซานโชและวารานที่รับอยู่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์และ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามลำดับ เช่นเดียวกับพอล ป็อกบา เอดิสัน คาวานี่ และอองโตนี่ มาซิยาว ที่ได้รับค่าจ้างสูงกว่า สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดแถลงการเซ็นสัญญากับนิโคล่าวาลาซิล ตัวรุกของ ซี เอส เค เอ มอสโก ในพรีเมียร์ลีกรัสเซีย โดยเซ็นยาว ห้า ปี คาดว่าจะอยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ผู้จัดการทีมเดวิดมอยประทับใจแข้งรายนี้ตั้งแต่ครั้งที่เล่นให้กับเอเวอร์ตัน กระทั่งมีโอกาสจึงซิลมาแจมกันที่ลอนดอนสเตเดียม เซ็นสัญญาผูกมัดกันถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบหก นับเป็นตลาดซัมเมอร์ที่คึกคักของทีม เพราะก่อนหน้านี้ได้เคิร์ตซูมาประกันหลังเชลซี เครกดอว์สัน เซนเตอร์จากวัตฟอร์ด และยืมอัลฟอง อาโลเอล่าโกของแปแชร์ทั้งซีซั่น ดาวเตะดีกรีทีมชาติโครเอเชีย เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุก แต่ถนัดที่สุดคือเพลย์เมเกอร์ นับเป็นตัวเลือกสำรองจากเจสซี่ลินการ์ดของแมนยูไนเต็ด ซึ่งยืมมาครึ่งหลังซีซั่นก่อน และพยายามขอซื้อแล้วแต่ไม่สำเร็จ เวสต์แฮมได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม ดังนั้นจึงต้องเสริมขุมกำลังให้ดีที่สุด ลำดับต่อไปคือปิดดิวนิโคลัส ตายาฟิโก แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในราคา สิบจุดสาม ล้านปอนด์ ยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศยืนยันคว้าตัวมอยเซ่คีนกองหน้าชาวอิตาเลียนกลับมาจากเอเวอร์ตันทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด จะกลับมาล่าตะข่ายในถิ่นตูรินแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดที่ย้ายกลับไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด โดยคีนเซ็นสัญญากับไอ้มาลายจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และรับค่าเหนื่อย สี่ ล้านยูโร สำหรับรายละเอียดในสัญญากับเอเวอร์ตันนั้นยูเว่ตกลงเซ็นแบบยืมตัวจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมเงื่อนไขซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านยูโร หลังเคยปล่อยไปให้กับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร ทั้งนี้นับตั้งแต่คีนย้ายออกจากยูเวนตุสไปอยู่กับเอเวอร์ตันก็ไม่สามารถสานต่อฟอร์มเก่งได้จนถูกปล่อยให้กับแปแชร์ยืมใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วและทำได้ สิบสาม ประตูในลีกเอิงฝรั่งเศส แล้วมาดริดปิดดีลคว้าตัวเอดูอาโด คามาวิงกากองกลางตัวรุ่งของแรนมาร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น มาดริดหวนกลับไปเจรจากับแรนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนทุกอย่างเรียบร้อยในเวลารวดเร็วหลังทีมดังฝรั่งเศสต่อรับค่าตัว สามสิบเอ็ด ล้านยูโรบวกโบนัสเพิ่มเติม นอกจากนี้กองกลางวัย สิบแปด ก็ผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันกับเรื่องเอกสารต่างๆเหลือเพียงแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น คามาวิงกาได้รับความสนใจจากหลายทีมซึ่งรวมถึงเรอัลมาดริดด้วยหลังทำสถิติลงเล่นนัดแรกให้กับทีมในวัย สิบหก ปี สี่ เดือนเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า นอกจากนี้ยังทำสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ในอายุน้อยที่สุดในรอบมากกว่า หนึ่งร้อย ปีด้วยวัย สิบเจ็ด ปี เก้า เดือน ยี่สิบเก้า วันในเกมพบกับทีมชาติโครเอเชียเมื่อวันที่ แปด กันยายนปีที่แล้ว เปิดสถิติลูกชายของโรนัลโดในทีมชุดเยาวชนยูเวนตุสลุ้นผนึกกำลังลูกชายของรูนี่ หลังจากคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ดีกรีบัลลงดอร์ห้าสมัยตัดสินใจย้ายจากยูเวนตุสกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่สร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกครั้งด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านยูโร สื่อต่างประเทศหลายแห่งจับจ้องไปที่โรนัลโดจูเนียร์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโรนัลโดไม่แพ้กัน สปอร์ตไบเบิลหยิบยกสถิติที่เจ้าหนูซึ่งถูกพ่อติวเข้มในการเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆได้ลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของยูเวนตุสไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม นัดแต่ยิงไปถึง ห้าสิบแปด ประตู ก่อนจะหยุดเส้นทางในตูรินไว้เพียงเท่านี้เพื่อย้ายตามพ่อกลับไปอังกฤษ คาดว่าโรนัลโดจูเนียร์มีโอกาสจะถูกส่งตัวเข้าอะคาเดมี่ของแมนยูซึ่งมีไคโรนี่ลูกชายของเวโรนี่อดีตตำนานกองหน้าของแมนยูวัย สิบเอ็ด ปีเท่ากันเล่นอยู่ในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี